ในตอนนี้เราก็จะมาต่อกันที่โอซาก้าครับ เราก็จะไปที่ที่เราเคยเห็นตามสื่อต่างๆแหละ แต่ว่าพอได้ไปเห็นด้วยตาตัวเองจริงๆแล้วเนี่ย เรียกได้ว่าเหนือความคาดหมายครับ แต่ละที่ วันนี้เลยดีใจมากๆครับ ที่ได้มาเล่าเรื่องราวในทริปนี้ ให้ทุกคนฟังแล้วก็ติดตามไปพร้อมๆกันครับ เอ้ย มาครับวันที่สี่ เมื่อวานเหนื่อยมาก วันนี้ก็เลย ไปตื่นสายนิดหน่อย เพราะว่าที่ที่เราจะไปวันนี้ มันเปิด สิบโมง นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ไคยูคัง ไป วิธีไปก็ไม่ยากครับ ถ้าไปด้วยตัวเองเนี่ยก็นั่งรถไฟฟ้าสายชูโอไลน์ไปลงที่สถานีโอซากาโกะ พอลงจากรถก็จะรู้เลยว่ามาไม่ผิดสถานีแน่นอนนะครับ เพราะว่าความญี่ปุ่นนะเนาะ สถานีที่มาเที่ยวอควาเรียม เขาก็จะต้องตกแต่งเป็นรูปทะเลเป็นรูปสัตว์น้ำนำทางเราตลอดทางเดินเลย ไม่หลงแน่นอน
Great unknown. When I return from the
พอลงจากสถานีก็มองหาชิงช้าสวรรค์อันใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าไปทางนั้นได้เลย ที่หมายของเราก็จะอยู่ถัดจากชิงช้าสวรรค์อันนี้แหละ
Wait, hold on. Put me together, take me back where
เรามาถึงนี่ประมาณบ่ายโมงแล้วก็แถวซื้อตั๋วเนี่ยยาวมาก แต่ว่าเราไปเจอ ข้างหน้านะครับก็จะมีป้ายวิธีซื้อ e-ticket อยู่ เราก็เลยกด e-ticket ได้มาไล่รอบ ได้รอบบ่ายโมงครึ่งครับ ตอนนี้ก็เลย ได้นั่งรอประตูเปิดแทนไม่ต้องรอเข้าแถวซื้อตั๋ว ครับ
Feeling is all gone.
พอผ่านประตูเข้ามาก็จะเจอกับ concept ของที่นี่ แล้วก็ตู้ปลาเล็กๆ เป็น demo นิดนึงนะครับ ก่อนที่จะเข้าตัวอาคารหลัก ซึ่งถึงจะชื่อว่าเป็นอควาเรียม แต่ว่าส่วนแรกที่เขาจะพาเราเข้าไปดูเนี่ยจะไม่ใช่ตู้ปลาไม่ใช่สัตว์น้ำครับ เขาจะพาเราขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปข้างบนก่อน ไปเริ่มกันที่บนบก นั่นก็เพราะว่า concept ของที่นี่ก็คือความเชื่อมโยงกันของวัฏจักรชีวิตครับ เราเลยจะได้เห็นตั้งแต่บนบกค่อยๆไหลผ่านน้ำจืดลงไปเลย และที่ผมชอบมากเลยก็คือมันจะมีโซนที่เป็นโซนที่เราเดินผ่านในตอนแรกเนี่ยเป็นบนบก แล้วเราก็จะเห็นสัตว์เนี่ยโดดลงไปในน้ำนะครับ ทีนี้พอเราเดินต่อไปอีกสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ไปอยู่ในโซนใต้น้ำเราก็จะได้เห็นว่าน้องๆเนี่ยพอเขาลงน้ำแล้วเขาไปไหนกันต่อ เป็น story ที่ connect กันได้ดีตลอดทางเดินเลย
I'm remembering the words you told me. Wait, hold on.
ยิ่งเราเดินต่อไปเรื่อยๆ เขาก็จะยิ่งพาเราลงใต้ทะเลลึกลงไปเรื่อยๆครับ สภาพแวดล้อมก็จะเปลี่ยนจากบนบก เป็นผิวน้ำลงมาใต้น้ำ แล้วก็ถึงไคลแม็กซ์ของที่นี่ มหาสมุทรครับ มหาสมุทรของที่นี่เนี่ยเขาทำตึกทั้งตึกเลยนะครับ ให้เป็นสระขนาดใหญ่เลย แล้วก็เอาน้องๆสัตว์น้ำมาอยู่รวมกันในนี้เลย เราที่มองจากกระจกเข้าไปเนี่ยก็จะได้เห็นทะเลมุมกว้างๆเต็มตามากๆเลย รู้สึกเหมือนกำลังดำน้ำอยู่ในมหาสมุทรจริงๆเลยครับ แล้วเขาก็อยู่ที่นี่ด้วยครับ ไอคอนชื่อดังที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีก็คือคุณพี่ฉลามวาฬตัวใหญ่ที่จะว่ายน้ำทักทายทุกคนอย่างทั่วถึงเลยทีเดียวครับ จากชั้นบนสุดเราก็จะเดินผ่านทางเดินที่เหมือนบันไดเวียนไต่ระดับความลึกลงไปเรื่อยๆครับ ระหว่างทางเนี่ยนอกจากสระใหญ่ตรงกลางก็ยังมีสระรอบๆนะครับที่ลึกลงมาจากข้างบนเลย แมวน้ำจากข้างบนเนี่ยก็ดำน้ำลงมาถึงตรงนี้เลยนะ เราเดินอยู่ที่นี่จนลืมเวลาไปเลยครับ จนในที่สุดก็มาถึงชั้นล่างสุดที่เป็นระดับพื้นทะเล แต่เราก็โชคดีมากๆเลยที่เรายังไม่ออกไปก่อน เพราะว่าตอนที่เราลงมาถึงที่นี่เนี่ยก็เป็นเวลาให้อาหารพอดีเลย
It's the middle of the night and the doorbell rings. I hear a voice on the speakerphone wanting to come in. I fight a battle with myself.
แต่ก็ถึงเวลาต้องไปกันต่อจนได้ครับ แต่เวลาต้องบอกลาน้องๆในมหาสมุทร แล้วก็ไปต่อกันที่โซนถัดไป
Open up the door like so many times before. This
โซนถัดมาก็จะเป็นพื้นที่ของแมงกะพรุนครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาจัดแสงในตู้ให้ส่องผ่านผิวใสๆของแมงกะพรุน ทำให้เราเห็นดีเทลแล้วก็การเคลื่อนไหวของน้องๆได้ชัด แล้วก็ดูได้เพลินมากๆเลยครับ
This time I fall, this time I fall, but in the morning, baby, you're gone.
ต่อกันด้วย Arctic Zone มุมมองจากใต้ทะเล จำลองพื้นที่แถบอาร์กติกด้วยแมวน้ำครับ แล้วก็เช่นเคยครับ มองจากใต้น้ำแล้วก็ต้องได้ขึ้นมามองจากข้างบนบกด้วย
But how long should it take to read a danger sign?
ต่อกันด้วยโซนของ Penguin Rockhopper ครับ ซึ่งเราก็โชคดีมาตอนเวลาให้อาหารอีกแล้ว
Again, I hear myself say, come on in. And as the clothes fall on the floor, I can't resist her anymore.
แล้วก็จบท้ายกันด้วยแนวปะการังจำลองกับปลาตัวเล็กๆสีสันสวยๆ เป็นการจบเส้นทางเดินได้สดใสมากๆครับ
This time I fall for you. This time I fall.
ดูสัตว์ตัวเป็นๆเสร็จแล้วก็ได้เวลาของตัวปลอมๆกันบ้างครับ ที่ร้านขายของที่ระลึกที่มีของที่ชวนให้นึกถึงน้องๆเขาเนี่ยเยอะแยะพอสมควรเลย
อันนี้เป็นตุ๊กตา อันนี้เป็นตุ๊กตาที่มีเหมือนเม็ดเม็ดอยู่ข้างใน แต่อันนี้เป็นพวงกุญแจ น่ารักมากอันนี้ห้าร้อยอันนี้เก้าร้อย เอาไหนดี อันนี้เราจะเอาไปติดจอคอมพี่เต๋า
โอเค จากร้านแรกพอลงบันไดเลื่อนลงมาก็จะเจออีกร้านหนึ่งครับสำหรับเราที่ผ่านร้านแรกมาแล้วเนี่ย ก็ต้องเข้าร้านที่สองอีกสิใช่ไหมล่ะเพราะว่าของมันไม่เหมือนกันนะเนาะไปเข้าไปด้วยกัน
ข้างไปแล้วเราข้างไปแล้ว เอาอีกได้ไหม น่ารักไปหมดเลย น่ารักจนใจเจ็บ
พอผ่านร้านของที่ระลึกก็จะเป็นทางออกครับเราก็ออกกันมาพร้อมกับความประทับใจอิ่มเอมสุดๆเลย มาตอนนี้เราออกมาจากพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำไคยูคังแล้วเราใช้เวลาอยู่ข้างในนั้นประมาณอะไรนะ
สามชั่วโมง
สาม สามชั่วโมงครึ่ง ครับข้างในเนี่ยใหญ่มาก ตื่นตาตื่นใจมาก แล้วเราได้ เสร็จจากเที่ยวชมธรรมชาติเสร็จแล้วเราก็จะไป
ช้อปปิ้ง
แหล่งช้อปปิ้งของเราในวันนี้ก็จะไปกันที่ DenDen Town แหล่งรวมของเล่นและโมเดลจากอนิเมะที่เป็นแหล่งยอดนิยมของโอซาก้าครับสถานีที่ใกล้ที่สุดที่จะมาที่นี่ก็คือเอบิสุโชลงจากสถานีแล้วเดินขึ้นเหนือแล้วก็เริ่มช้อปปิ้งได้เลยครับ ของที่ขายที่นี่เนี่ยก็จะมีหลายร้านเลยมีทั้งของ Official รวมไปถึงของมือสองแล้วก็ของที่หายากๆที่หาไม่ค่อยได้เนี่ยแต่ว่าทางร้านเขาก็หามาได้แล้วก็เอามาตั้งราคาขายให้เราซึ่งถ้าถามว่าราคามันโอเคไหมอันนี้ผมเทียบกับร้านที่ในเมืองไทยพอหาของได้นะครับก็มีทั้งตัวที่ถูกกว่าแล้วก็แพงกว่าดังนั้นก่อนที่จะยกตัวไหนกลับบ้านเนี่ยก็อย่าลืมแปลงค่าเงินแล้วก็เทียบกับราคาบ้านเราด้วยนะ ส่วนผมนะครับหลังจากทะเลาะกับตัวเองอยู่พักใหญ่สุดท้ายก็นั่งทับมือไม่ได้ครับยังไม่ได้พาตัวไหนกลับบ้านไปด้วยกัน แต่ว่าวันนี้เพิ่งเป็นวันแรกในโอซาก้าครับยังเหลืออีกหลายวันเลยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อว่าจะรอดไปได้ตลอดทริปหรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็ได้เวลาจบทริปในวันที่สี่แล้วก็เตรียมตัวไปกันต่อในวันที่ห้า แต่วันที่ห้านะครับเราก็จะนั่งรถไฟสายชูโอไลน์สายเดิมของเราแต่ว่าเราจะมุ่งหน้าไปอีกทางนึงไปลงที่สถานีโมริโนมิยะเพื่อไปอีกแลนด์มาร์คดังที่พลาดไม่ได้เลยในโอซาก้า นั่นก็คือปราสาทโอซาก้าครับ
โอ้
ที่เราเราอยู่หลังจากขึ้นมาจากสถานีก็คือซากุระครับซากุระวันนี้บานขึ้นเยอะมากๆเลยตัวปราสาทโอซาก้าก็มองเห็นนะครับรอเราอยู่ไกลๆเลยแต่พอเห็นซากุระแล้วก็เลยคิดว่าตัวปราสาทไม่น่าจะมีธุระไปไหนครับน่าจะรอเราได้แหละเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปซากุระกันก่อน ซากุระที่เนี่ยมีเยอะแล้วก็บานคุ้มค่าตั๋วช่วง high season ซากุระมากๆเลยครับ แล้วก็มีจุดที่ถ่ายรูปสวยมากๆหลายจุดด้วยตัวปราสาทเนี่ยได้รอเรานานเลยทีเดียว
ทำตัวไม่ถูก
พื้นที่ที่นี่เนี่ยกว้างมากนะครับถึงวันนี้เราจะตั้งใจมาที่ปราสาทโอซาก้าแต่ไหนๆก็มาแล้วการใช้เวลากับพื้นที่รอบๆให้ทั่วเนี่ยก็จะทำให้การเที่ยวของผมในวันนี้คุ้มค่าขึ้นเยอะเหมือนกัน หลังจากอ้อมอยู่นานในที่สุดเราก็มาถึงทางเข้าตัวปราสาทครับจากตรงนี้ครับเราก็จะไปแวะจุดถ่ายรูปยอดฮิตกัน เป็นจุดที่หลายๆคนก็อาจจะไม่รู้นะครับแต่เป็นจุดที่สวยใช้ได้เลย วิธีไปนะครับหลังจากผ่านประตูเข้ามาก่อนที่จะมุ่งหน้าไปที่ตัวปราสาทเนี่ยก็เลี้ยวซ้ายก่อนนะครับพอเลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินตามทางไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเห็นกลุ่มคนที่ถ่ายรูปกันอยู่แล้วตรงนั้นครับก็จะมีบ่อน้ำที่เป็นจุดถ่ายรูปของเรา ตรงจุดนี้ก็อาจจะต้องมีรอคิวบ้างนะครับเพราะว่าก่อนหน้าเราเนี่ยก็จะมีคนตามมาเก็บมุมเดียวกับเราเหมือนกันแต่พอถึงคิวเราครับเราก็จะได้รูปปราสาทโอซาก้าที่สะท้อนอยู่ในน้ำแล้วก็มีฉากหน้าเป็นสวนแบบญี่ปุ่นรับกันได้ดีมากๆเลย แล้วก็มาถึงพระเอกของเราปราสาทโอซาก้าครับ ตัวปราสาทเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าเรามองจากข้างนอกเข้าไปมันน่าจะสวยกว่ามองจากข้างในออกมาเราเลยไม่ได้ไปต่อคิวซื้อบัตรเข้าข้างในตัวปราสาทนะครับแต่เราจะถ่ายรูปรอบๆกันแล้วก็เราจะไปกันต่อที่สวนนิชิโนมารุที่อยู่ข้างๆแทน ตอนนี้เราเข้ามาในสวนนิชิโออะไรนะ นิชิโนมารุของปราสาทโอซาก้านะครับค่าเข้าสามร้อยห้าสิบเยน มาหามุม ซากุระกับปราสาทโอซาก้ากัน ข้างในสวนนิชิโนมารุก็จะเห็นต้นซากุระที่เริ่มบานแล้วเยอะกว่าข้างนอกนะครับติดกันเยอะๆเลยแล้วก็จะมีบางมุมที่เห็น ปราสาทโอซาก้าเป็น background ด้วย และตรงนี้นอกจากชมตัวปราสาทนะครับยังมีสวนให้นั่งปิกนิกใต้ต้นซากุระหรือว่าที่เรียกกันว่าฮาเนมิด้วยก็จะได้บรรยากาศเป็นสวนชิลๆที่มีต้นซากุระแล้วก็มีปราสาทโอซาก้า back อยู่ข้างหลังด้วยนั่งกันได้ยาวๆเลย ตอนนี้เรามานั่งชม ซากุระหรือที่เขาเรียกกันว่าฮานามินะครับ คือคนอื่นคนอื่นเขาจะมีเสื่อมา แล้วก็มานั่งกินข้าวชมซากุระกัน แต่ว่าเรามีแต่ข้าวนะครับเสื่อไม่มีวันนี้นั่งพื้นกินข้าวปั้นกันก่อนก่อนที่จะไปกันต่อ ที่หมายต่อไปในทริปนี้ก็ยังอยู่กับซากุระทริปนี้เราตั้งใจจองตั๋วแพงที่พักแพงเพื่อมาดูซากุระเลย และจุดต่อไปที่เราจะไปลุ้นกันต่อว่าซากุระจะบานไหมก็ต้องนั่งรถไฟสายโอซาก้าลูปไลน์ไปลงที่สถานีซากุระโนมิยะครับ พอลงจากสถานีก็มุ่งหน้าไปทางแม่น้ำครับพอเจอแม่น้ำก็เลี้ยวขวาเพื่อลอดใต้รางรถไฟพอลอดใต้รางรถไฟไปแล้วก็จะเจอสวนที่เรียกว่าเคมะซากุระโนมิยะปาร์คจุดหมายของเราในวันนี้อยู่ทางฝั่งซ้ายมือของเราครับ นี่ไงเขาก็ฮานามิกัน มาถึงเราก็จะเจอกับซากุระที่บานประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ถึงจะยังไม่ full bloom แต่ด้วยความที่เขาปลูกติดๆกันทำให้ดอกดูแน่นมากๆบวกกับความที่ตรงนี้นะครับไม่ใช่แลนด์มาร์คไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวเลยทำให้สวนตรงนี้ครับไม่พลุกพล่านไม่ต้องเบียดกันไม่ต้องแย่งกันถ่ายรูปเลยแล้วก็จะเห็นแต่คนญี่ปุ่นแถวนี้นะครับที่เขามานั่งปิกนิกกันพอรวมๆกันแล้วเนี่ยก็เลยเป็นบรรยากาศสงบๆชิลๆทำให้เราอยากจะนั่งตรงนี้กันนานๆเลยครับ เปลี่ยนคำไหม นั่งชิลจนหายเมื่อยเลยครับจริงๆเรานั่งยาวเลยก็ได้นะแต่ว่าเราจะไปกันต่ออีกที่หนึ่งที่ซากุระเนี่ยน่าจะสวยไม่แพ้กันแล้วก็อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้ด้วยเดินต่อมาอีกนิดเดียวครับเราจะไปกันที่โอซาก้าวอเตอร์ฟรอนต์พาร์ค ระหว่างทางเราก็จะเจอซากุระที่กำลังบานให้ได้แวะจอดถ่ายรูปตลอดทางเลยครับ ตอนนี้ย้ายมาที่โอซาก้าวอเตอร์ฟรอนต์พาร์คนะครับ ถัดมาจากสวนเคมะเมื่อกี้นิดเดียวใครที่มาตามหาซากุระอยู่โอซาก้าแล้วไม่รู้จะไปดูที่ไหนก็มาลองที่นี่ได้ มาลงสถานีซากุระโนมิยะแล้วก็ได้สองที่เลยเคมะเมื่อกี้แล้วก็โอซาก้าวอเตอร์ฟรอนต์พาร์คตรงนี้
ありがちなシナリオ頭の中駆け巡らせて流行る気持ちを笑い飛ばして君が歌う声に耳を澄ましてYeah. 悪くはない。まる
มุมถ่ายรูปของโอซาก้า Waterfront Park ตรงนี้ก็จะมีสะพานตัวนี้นี่ที่เราเดินมา ก็จะเป็นอุโมงค์ซากุระ แล้วก็จะมีเก้าอี้อยู่ตัวหนึ่งที่สุดทางอุโมงค์ตัวนี้ที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้ มานั่งก็จะ เห็นวิวฝั่งตรงข้าม แบบนี้ก็เป็นวิวแม่น้ำกับต้นซากุระที่อยู่ฝั่งตรงข้ามตรงนั้นด้วย แล้วก็ถ้าถ่ายจาก ข้างหลังมาก็จะเห็นเป็นคนนั่งอยู่บนเก้าอี้ ปลายทางของอุโมงค์ซากุระพอดี ก่อนกลับเราก็เดินขึ้นมามอง Waterfront Park จากมุมสูงกันจากบนสะพานครับ ก็จะได้มุมที่สวยอีกมุมหนึ่งเลย แล้วก็จะได้เห็นปราสาทโอซาก้าที่เราไปมาเมื่อเช้าเนี่ยอยู่ไกลๆด้วย เป็นการจบวันที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบวันหนึ่งเลยครับซากุระที่วางแผนกันมานานลุ้นสภาพอากาศกันรายวันเนี่ย วันนี้ก็ได้เห็นเต็มตาเลย เรียกได้ว่าทริปนี้สมหวังไปอีกหนึ่งเรื่องครับ แต่ทริปนี้ของเราก็ยังไม่จบครับ ในวันพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันต่อบ้าง ติดตามกันต่อใน episode หน้า